Hey guys อยู่กับผมเอง XD Comic แต่เราอยู่ในช่อง Ninja XD วันนี้เราอยู่ใน All Star นะครับ เป็นอัปเดต ใหญ่ ซึ่งสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาก็จะมีตัวละครอย่างยูโนะ ลูเคีย6ดาว บลู อุซปตั้งแต่วันนู้นแล้ว แล้วก็ ตัวละครจากแขนกลคนไปธาตุผมจำชื่อไม่ได้ มันอ่านว่าอะไรนะมาเต็ง เต็งใช่ไหม ถ้าอ่านตามชื่อที่มาดโอมันอัปเดตมาก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ส่วนระบบ PVP ผมว่าเดี๋ยวเก็บเอาไว้คลิปหน้าดีกว่า ในคลิปนี้เราจะมารีวิวบลู มัสแตงแล้วก็อุซปที่อัปเดตมาเมื่อวันอังคารนะครับ 3 ตัวนี้เนาะเอาครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไป ดูผมรีวิวกันเลยดีกว่า ไปละ โอเคฮะ เรามาเริ่มจากจอมันบู ฟังไว้นะครับคุณผู้ชม จอมันบูจะเป็นลูกรักของผมในอัปเดตนี้ ไม่ว่าผมจะลง story ไหน หรือว่าลง PVP ผมจะเอาเขาไปด้วย แต่ตอนนี้เขายังไม่ 80 เห็นละ หล่อเท่ โอเค อัพอีกขั้น 800 เปลี่ยนเป็น TLE ละ ใช่แล้ว ปลาขึ้นพลัง เอาจริงอยากได้คิดบูครับผม หรือไม่ก็เป็นร่าง ซุปเปอร์บูที่รวมร่างกับโกฮังอ่ะ มันจะเท่กว่า มันซุปเปอร์บูอันนี้มันไม่เท่ มันไม่ได้กลืนใครเลยอ่ะ แปลว่ามันต้องมี6ดาวใช่ไหมครับ 6 ดาวน่าจะเป็น ซุปเปอร์บูที่กลืนโกฮัง ถ้ามาขนาดนี้แล้วต้อง เบจิโตะแล้ว เบจิโตะยังไม่มาเลย โกเทนคุดก็ยังไม่มี โอ้โห โดน stun เฮ้ย ตี AOE แถมตีตัวแอร์ หล่อเท่จริงๆ ผมบอกแล้วเนี่ย เบต้าใหม่ บู ต้องติดอยู่ในกระเป๋าผมละ เผลอๆอาจจะติดไหล่ผมละ ต้องเขี่ยบูมาทิ้งละ จากเมื่อก่อนผมไม่เคยเอาบูมาออกจากไหล่ผมเลย แต่รอบเนี้ย ผมว่าต้องหลบทางให้บูผมแล้วล่ะ เท่เกิน damage แรงมากเลยครับผม โอเค เราลองซื้อเปลี่ยนที่วางก่อน ลองวางตรงนี้มันจะคุ้มเปล่า ถ้าเราเล่นด่านนารูโตะ โอ้ วงมันไม่ได้กว้างมาก วงตีตรงนี้ถึงตรงนี้ ยังไม่ work เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดีครับ LE รอบวงตีตัวแอร์ได้ ไม่มีอะไรจะเท่ไปกว่านี้แล้ว โอเค ต่อไปที่เราจะมารีวิวก็ได้เป็นจากแขนกลคอมเพทานนะครับผม มันชื่ออะไร โอ้โห ฮอนดะ ตี2วิติดไฟ damage 50 อันนี้ยังเวล1อยู่นะครับ ผมว่า มันน่าจะโกงนะ ผมไม่รู้อะ ใครที่เวล80แล้วอย่าลืมมากดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าอัพเต็มเท่าไหร่แล้วก็ boost ของเออร์วินมันได้เท่าไหร่นะครับ ผมอยากรู้มากๆ หล่อเท่เกินไปปะ ยิ่งอัพ cooldown ยิ่งลด เฮ้ย ถ้าแบบนี้เรา โหดมากเลยนะเนี่ย อัพขั้นต่อไป 2,800 คือผมอยากรู้ว่าเขาจะเปลี่ยนท่าโจมตีหรือเปล่า กว้างขึ้น เร็วขึ้น แต่ไม่เปลี่ยนท่าโจมตี GG โอเค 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 รู้ละ รู้ละว่านายเก่ง เอฟเฟกต์ไฟแม่งโคตรแสบตา ใช่ครับคุณผู้ชม ผมอยากได้ลูเกียเนี่ย ลูเกียเนี่ย ใช่ อยากได้ลูเกีย แต่ลูเกียผมยังไม่มีสักตัวเลย GG ครับผม ผมสงสัยผมต้องโดน GM จัดหนอกไปแบบเต็มๆแบบการันตีแน่ๆ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเพจไว้ก่อนครับ เราค่อยไปเอาในอนาคต เพราะฉะนั้นเรามารีวิวอุซปก่อน คืออุซปมาตั้งแต่วันอังคารแล้วแต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ว่าจะมาทำละ แต่ก็ลืมครับ อุซปยิง3วิ ก็ดีอยู่นะ อ่ะ อัพอีกขั้น ดูหน่อย ยังไม่เปลี่ยน โอเค เปลี่ยนการโจมตีละ โอเค อัพอีกขั้นหนึ่ง อีกขั้นดิ อีกขั้นดิ ใส่ไป ยังไม่เปลี่ยนเลย อ่ะ อีกขั้นหนึ่ง โอเค ยิงเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นพลิส เค แต่มันตีเร็วอยู่นะ แล้ววงกว้างมาก อุซป ผมมองว่ามันน่าจะเป็นตัวต้นเกมที่ดีได้ ถ้าเกิดมันเวล80 เพราะมันตีเร็วนะ แล้วก็วงกว้าง โอเค อัพเต็มเลย โอเค การโจมตีเต็มก็เป็นยิงบอกไม้ไผ่ โอเค ก็คงมีประมาณนี้แหละครับ เอาละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิป PVP ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้การรีวิวตัวละครของผมก็จบเพียงเท่านี้ โอเคครับ กราบสวัสดีครับผม